ข้อ 325 อุบาสกคนใดคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีปวารณาภิกษุณีสงฆ์ด้วยกระเทียมแล้วสั่งคนรักษาไร่ว่าถ้าว่าภิกษุณีทั้งหลายมาเธอจงถวายกระเทียมแก่ภิกษุณีรูปละ 2-3 จุกต่อมาวันหนึ่งภิกษุณีชื่อถูลนันทาพร้อมทั้งบริวารไปสู่ไร่ไม่รู้จักประมาณให้ขนเอากระเทียมไปเป็นอันมากฝ่ายคนรักษาไร่ติเตียนแล้วพระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นทรงติเตียนถูลนันทาภิกษุณีแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มากมากย่อมไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจแม้ของมารดาผู้บังเกิดเกล้าทั้งไม่อาจเพื่อจะยังมหาชนผู้ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใสยังผู้เลื่อมใสแล้วให้เลื่อมใสโดยประมาณโดยยิ่งทั้งไม่อาจเพื่อจะยังลาภที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นหรือเพื่อจะทำลาภที่เกิดขึ้นแล้วให้มั่นคงส่วนบุคคลผู้มักน้อยย่อมสามารถแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายถูลนันทาภิกษุณีไม่ใช่มากๆแต่ในบัดนี้เท่านั้นถึงในกาลก่อนก็มากๆเหมือนกันดังนี้แล้วทรงนำอดีตนิทานมาว่า